บทที่ห้าเอวามเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหนติกับเปลี่ยนวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนัสิทติงปัญจมาเตหิพิคุตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสนีเจโรกตาตูหิเทวตาเยปุเยนาสนิเบตตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคันจะอัตาโคจตุนังสัตวาสกายิกานังเทวานังอัตาโมศิอายังโค พะควาสเกสุวิญญาณตีกปีรละวัตถุงสมิงมหาวณีมหาตามพิกุสังเขนาสิทิทิงปัจมัตเตหิพิกุสเตหิสเปหีวะอรหันเตหิทัศหิกโลกตาตูหิเทวตาเยปุเยนะสนิปิตฐานุติพวันตังทัศนายาพิกุสังขันจายานุมะมยามปิเยปะควาเตนุกสังกามียามาอุปสังกามิตตวาพะควาโตสันติเกปัจเจตคาตาสาภาเสยามาติ อะะโคตาเทวตาเสยยะทาปินามะภะวะปุริโสจามชิตตังวาภาหังปสาเลยาปสาลิตตังวาภาหังสมิเชยะเอวเมวาสุธาเวเสสุเทเวเสสุอันตระหิตตาพระวโตปุระโตปาตุระหังสุอะตะโคตาเทวตาพระกันตังอภพิวาเทวะเอกมันตังอัศังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระวโตสันติเกอิมังคาถังภาสี มหาสมโยวปวัฒนธรมิงเทวกายาสมคตาอาคตามหาอิมังธรรมะสมาย,ยัางทักิเย,ยว่าอ布ราชิตะสังคามันติอตโคอปราเทวตาภควตโตสันติเกอิมังคาถางภาสิตันละตันลาพิกโวสมทาทหังสูจิตตังอัตโนชกุกมังกังสุสาลิเทวเนตานิฆาอิทาวายอินทะรนิยาลกักการติปฏิตาติ อาโคปลาเทวตาพระกวโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเจตวาคีรังเจตปลาปรีถังอินทคีรังโอหัจจมัตเมชาเตจารันติสุธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโควะปลาเทวตาพระกวโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเจเกกีพุธังสรณนังคาตาเสนเตขมิสสันติอปายภูมิงปะไยมนุษสังเตหังเทวกายังปลิตปูริสันติติ อดโคภควาภิกขุอมันเตศิเยปุเยนะภิกขเวถัสสุรูกระทาตูสุเทวตาสันนิปิฏตาอุนติธักะตานธานังทัตนายังภิกขุสังขันตะเยปิเตภิกขเวอหิสุงตัดจิตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตัมละเยวะเทวตาสันนิปิฏตาอหิสุงเสยตาปิไม่หังเอตัลังเฮเยปิเตภิกขเวมะพิสันติอนัคตาตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ พระวันตานังเอตัมละเยวะเทวตาธนิปเดตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตัะหิอคิคิดสามิพิกเวเทวกายานังนามามิกิตยิศสามิพิกเวเทวกายังนามามิเท,ทศสิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิตังสุนาธาสาธุกังมโนสิกโรทะภาสิสามิตีเอวัมพันเตติเตพิกูพระควาโตปัจจโสสุงพระควาเอตทวะโวจะ <c oughs> สิโลกัมนุสามิยาาัตถภูมาทัต ตทัศสิตาเยสิตาคิริภังปหิจตาสมยิตาปุถูสีหวสันลีนาโลมะหังสาสัมพุนูโอธาตมะนาสาสุทธาวิปัสสนนามามาวิลาปิญญปัญจสติยะตวามณีกับปิฏฐวัตเวตโตอมตยจิสถธาสาวเกศศาสนะเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถภิกโว เตจะอาตมกะลุงสตวาพุทธศาสนาเตสัมปะละหงยานังอันมนุษสาทศนังอเปเจสมัทักคุงสัชสังอัตะสตริงสตังเอเคสาชานังอมนุษสานามัตถสุงอเปเกนนันตมัทักคุงทิสาสปาปุตตาอหงตันจัสมพังอภิญญาญาวิวัคิตวาจักกุมาตโตมันยิสสชาสามเเคสาสนีละเตเทวกายาภิกันตเตวิชานาถภิกขว เยบุังเกตยิสสามีกิลาหิอนุปปโภพโสสัตหัสสหายะขาปุหมาจาปิรัตวาอิทิมันโตชุติมันโตนัมันโตยะสิสิโนโมทมนาภิกกามงภิกขุนังสมิติมวลังจาสหัสสหมตายะขาอนัตตะันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนัมันโตยะสิสิโนโมทมนาภิกกามงภิกขุนังสมิติมวลังสัตตาคิลาติสหัสสายะขาอนัตตะันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนัมันโตยะสิสิโน โมทมนาภิกษุมงภิกุนังสมิงติังมนังอิเจเตโสลักขสหัสสายะขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตทุติมันโตพนัมโตยัสสิสิโนโมทมนาภิกษุมงภิกุนังสมิงติังมนังเวสามิตาปัญจสตายัขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตทุติมันโตพนัมโตยัสสิสิโนโมทมนาภิกษุมงภิกุนังสมิงติังมนังกุมพิโรราชะอิโกเวปุลารสันนิเวสานังปิญญานังสัตสหัสสังยัขานัง ปยิลุปัาสติคุมพิโลราชาอิโกโสปะคะเสมิติงนังปุริมันจะที่สังราชาตตะละทบภาสาสติคันทัพนังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตัสสะพระหโวอินทามนามหาภราอินทิมนโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสิสิโนเมธามนาพิกามงพิกุนังสิมติงนังทักกินันจะที่สังราชาวิลุหงปะตปัสสาสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตัสสะพระหโวอินทามนามหาภรา อิทิมันโตชตตต ino, าาุติมันโตน้มันโตยัสสิสิโนโมทัมานาพิกามงพิกุลังสมิติงวนังปัจจปัจชีมันจัตทิสังราชาปรลูปโคปัสาสตินาคานังอธทิปติมหราชายาัสสิโสปุตตปิตสะพาโหอินทัมนานามหาภลราอิทิมันโตชุติมันโตน้มันโตยัสสิสิโนโมทัมนาพิกามงพิกุลังสซมิติงวัง อุตลันจัติสังราชากุเวโลตปัสสะสติยัขานังอธิปติมหารชายยสิสิโสปุตตปิตาสสะพะหวอินทม,มานามหาภลาเอิทิมโตจุตติมันโตนัมันโตยสิสิโนโมทมานาภิกกรม,มุงภิกุนังสมิติมังังปุริมทิสังทัตตะลโธตักขีณัมวิรูหังโกปัจิเมนะวิรูปโคกุเวโลอุตลันทิสังจัตตารโลเตมหาราชาสามันตาจัตุโลทิสสะตัณธลรมานาอัตสังสุวเนกาปิตตว,วัทเว เอสังมายาวิโนทัสสอากูวันจันนิกาสทามายากูเวนทุเวเนทุวิภูโตจะวิภูโตสะจันโนกรรมเสโทจักินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตาริจิตเสโนจักขันธโพนารโรราชาสโนสะโพอากูมันจัดสิกโคเจวะติมพะโรสยวัจสาเอเตจันเยจะลราชโนคันธพาสะราชุพี โมธมานาพิกะมงพิกุนังสิมิติงมะนังอตาคูนภาษานาคาเวสาลาสหัตจกากมพรลัสตัราอาคูปยาคาสหะยาติพิยามนาตตะรัฐาจาอาคูนาคายสิสิโนเอลาวโนมหานาคาโสปะคัสิมิติงมะนังเยนาคาราเชสหะสาหารันติทิพาทิชาปขิวิสุทธจักขูเวหายาสเตวณมัจจปตา จิตลาสุปัน,นาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาาชานามาสิสุปัน,นาโตเขมากาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหันตานาคาสุปัน,นาสลนมนังกังสุพุูธังจิตาวชิละหัตเธนะสมุทังอสุลาสิตาภาตาโลวาสวัสเซเตอิทิมโตยสิสิโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคัสา เปปจิติสุจิติจะปะหาราโทนมุจเจสสะสตานจะผลิปุตานังสัเพเวโรจนามกะสันในอิตวาพลิงเสนางลาหงพัธมุปะขมุงสมัตโยพาธานิทันทันเตพิกูสมิติงมานังอาปจจเทวาปทวีจะเตโชวาโยตตาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสมูจะยัสสาสหะเมตากรุณายิกา อาคูเทไวายสิสิโนทัสเทเทธากายาสัพเพน,นะนัตตวันนิโนอิททิมัตโตชุติมตันนะมันตัวยศิสิโน,นมอหทัพมนาพิกามงพิกนังสสตมิจิงมังเวนทูจะเท,ทวาสาลีจะอัสมาจะทเวยมาจันทัสูปนิสาเทวายจันทม,มาคูปุรคกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุรยมาคูปุรคกิตานาคิตานิปุรคกิตวา,อ,ตา,อ,ตาอาคูมันทะวะลหากามสัสนังวัสโวเสโธ สากุปาคาปุริทัตโตทัตเทเททัตทากายะสัพเพนันตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาโตยะสิสิโนมธัมมานามพิกัมมงพิกุลังสมิติมุขังอทาคูสหาปูเทวาจรมะฆาสิขาลิวะอริยธากาจะโลชาจะอมมาปุพะนิพาสิโนวรุณาสะธรรมาอจุตาจะอัจะเนชกาสุเรยะลุจิลาอาคูอาคู วาสวะเนสิโนสะเสเตสะทากายาสัพเพณานะตะวันนิโนอิทิมตัวชติมตัวนามันโตยัสิสิโนมโมทัมนาพิกัมมุงพิกุลังจิมิติงนังสมานามหาสมานามนุษามนุษ,นษย์สัตมาจิตธรรมปุตุสิกาอากูอาคูมโนปุตุสิกาอาาัฐาคูะระโยเทวาโยเยจโลหิตตวาสิโนปะะคามหาปะะคาอาคูเทวา ยสิสิโนทศเสัเสธากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอิททิมันโตชุติมนโฑนัมโตยสิสิโนมอธรรม,มานาพิกามงพิกุนังสิรษฐีมุนังสุกาการุมหาลุนาอากเวคันาสา,าสหะโอทา,าตะไครหาปาโมคาอากูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหาลักชามิศกาไกยะสิสิโนทานายังอาคาปชนงโยทิสาภาวิสติ สัศเตสตทัทากายาสัพเพนันตมันนิโนอินทิมนโตจุติมันโตวันนัมันโตยัสสิสิโนมอธมานายพิกามงพิกุนังสซมิติงมะนังเขวิยาสุริตายามะกัตติกาจะยัสสิสิโนสัมพิทกาลามัสเสธาโชตินามะจะอาสวะนิมรัติโนอากูอัฏฐาคูปะระนิมิตาสัศเตสตทัทากายาสัพเพนันตมันนิโนอินทิมนโตจุติมันโตวันนัมันโตยัสสิสิโนมอธมานายพิกามงพิกุนังสซมิติงมะนัง สัจเทเท,เท,เทวนิกายาสเพนะนัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคันจุงเยจันเยสัตทิสาสะหะอุตชามขีรังโอะตินนมะมาสวังทักขีมีคะตะลังเทศานาคังจันทวังอสิตาติตังสุพัมมาปรมัโตจะปุตตาอิธิมโตสะหะสันนังกุมาโรติโสจะสโสปะคาสิมติงวังสานสพัพมะโลกานังมหาพมมาิพิติติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสระอาคูปัญจเวปัญเจกะวัสสวัตติโนเตสันจมัชชะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจสัสเพอ,อภิกันเตสินเทเทเบสะพมกเกมาลาเสนาภิกามิปัสสกันหัสสะมันทียังเอธะคันตถาพันธะ,ะ,ะลาเคนะพันธะมะวุทโสมนตาปริวาเลทะ มาโวมุนจิตะโกจีนังอิติตถามหาเสโนกนหาเสนังอเปสยิปานินาตลอมหัจจะสลังกตมาเพะระวังยถาปวุตสโกเมโคธนะยันโตสวิจุกโกตถาโสปจ,จุทาวติสังกุโทอัยศยวเสตันจัสพังเิญญาญาวิวัคิตวาจาัก,กุมาตโตมันญิยิสถา,ส,ส,าสาวกเกศาชนีระเตมาเสนาพิกันตาเตวิชนนธาพิกโว เจจะอตาตมกกรุงสัตวาพุทธะศาส,สนัาวีตลาเกหิปกามุงเนสังโลมัมปีอินชย,ยุงสัพเพวิชิตสังขามาพยาติตายะศิสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ